สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Evade นะครับผมเป็นเกมหนีนะครับผมหนีไอมีมต่างๆที่วิ่งไล่เรานะผมเกมนี้พี่ได้ไลฟ์สดไปรอบนึงแล้วแล้วแบบชอบมากนะผมพี่วันนี้ก็เลยจะมาลองมาเล่นดูนะผมเดี๋ยวพี่จะไปห้องทั่วไปนะไปเล่นกับคนอื่นนะเดี๋ยวมาดูว่าจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนะผมบอกเลยว่าคอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้ไม่นะโดนเลย <laughs> คือเมื่อกี้เมื่ออยู่เรามาช่วยนายนะนายแต่ว่าเราขอโทษเราทำได้แค่นี้ <laughs> หานกันอีกแล้ว แต่เราจะอยู่ข้างๆนายนะโอเคไหมเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป <laughs> กำลังจะลาแล้ว เอื้อลาแล้วเฮ้ยมาแล้วว่ะ <laughs> มาแล้ว security ระดับสูงเลยช่วยด้วยมาแล้วครับตอนนี้บอกเลยว่ามิสเตอร์บีท <laughs> อย่าเฮ้ยโอเครอดเฮ้ยระวัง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  โอ้โห อย่าฮิตพี่ วับ เอ้ยอุ้ยรอด อุ้ย ไม่นะ ไม่นะ <laughs> ไม่นะ อย่าฮิตพี่ กำลังจะช่วยคนอื่นอยู่ มานี่อีพี่เอื้อโอ้โดนวิตามินเอื้อ เมื่อยเราอยากช่วยคนอื่นแท้ๆ ว้า มันมาแล้ว ตามไหมเนี่ย ตามไหม ตามไหม โอ้ยไม่ตามมาลงนี่มามันไม่ตามแล้วน้องๆพอลงมาข้างล่างปุ๊บมันไม่ตามเลยเราต้องช่วยเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนโดนอีกแล้ว เราต้องช่วยเพื่อน โอ๊ยไม่ เอื้อไม่นะโอ้โหเจอแล้วแบบกำลังจะไปช่วย รอบพิเศษทำไมถึงใช้คำว่ารอบพิเศษคุณทั้งคุณและความเร็วเน็กบอทจะเพิ่มขึ้นโอ้โห บอกเลยว่าสับเท้าแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห สับแล้ว สับเลยตอนนี้วิ่งก่อนโยกโยกหมุนหมุนแดบแดบบัวลางว้าว ลงก่อนโอ้โหตกใจมากเมื่อกี้ ไม่ได้ไล่เราใช่ไหม ไม่นะเพื่อนเราโดน เพื่อนเราอยู่ไหน เราต้องช่วยเพื่อนเราก่อนทุกคนเป็นไงบ้าง <laughs> ทุกคน พี่ชอบเราพิเศษตรงนี้มันวิ่งเร็วมาก มาแล้ว มันตามกูตามกูคนเดียวเลย ไปเร็วไปก่อน มาไหมมาไหม อีค้างช่วยก่อน โอเค ตัวใครตัวมันช่วยเสร็จแล้วตัวใครตัวมันน่ะ คอยมาอยู่แล้วกันจะอยู่ก็อยู่ไปว้ายอุ้ย หลบหลบหลบระวังระวัง เอาใครล่วงอีกแล้วแมวคือใครวะน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้ายมันมาแล้ว ดุบตุ๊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 บอ้าวหยาบแล้วทางตันทางตันทางตันโอเคยังรอดอยู่มันไม่ได้ตามไม่ตาม เราต้องเอาตัวรอดได้ตอนนี้ เหลือเราคนเดียวเหรอ เฮ้ยโอเคผ่าน โอเค เฮ้ย โอ้ my god ไม่นะ ไม่ อ้วอ้ว อ้ว อ้วอ้วมาแล้ว มาตอนนี้เรามี3หน่อนะครับผมที่กำจัดวิ่งหนี รอบพิเศษ <laughs> รอบพิเศษว่ารอบพิเศษ รอบพิเศษโอ้ยเจอรอบพิเศษว่ะเฮ้ย มาดิโอ้โหซุปเปอร์โรมาริโอมาแล้วซุปเปอร์โรมาริโอซุปเปอร์โรมาริโอเหรอ ตุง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 ว้า มาริโอ โอ้ หมดตีเฮ้ย เฮ้ย สุดๆเลย ทำได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันทำงี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้ายเอ๊ะ ขอโทษ ระวังเอื้อ หลับคู่ ไปก่อนเอามันไปก่อนช่วยมันก่อน ทิ้งพี่เลยทิ้งพี่เลย มันจะอยู่ก็โผล่มาโอ้โห พระพานี่ มา หนีไปซ่อน มายืนบนนี้แหละ โอ้ยมันมาแล้วเดี๋ยว อุ้ยพระเจ้ามันตามพี่มันตามพี่ช่วยด้วย ไปอย่างไว โอ้ มันไปอย่าง เออ โอ้ หมดที่ โอ้โหมืดด้วย มืดด้วยรอบพิเศษรอบแห่งความมืดมันมาแล้ว สู้ๆนะสู้สู้สู้พี่ไปแล้ว ระวังระวัง เอ้ยโดนจะไปช่วยกดผิดจะไปช่วยแล้วกดผิด พี่จะไปช่วยแล้วกดผิด พี่จะไปช่วยโอ้ มันตามยิบเลย โอ้โอ้ไม่ มันจี้มาแล้ว มันจี้มาติดรถมันติดรถมันติดรถ จุกโคตรจุกอะ โคตรจุกอะ จุบพี่ก่อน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  ไม่มันมาเดี๋ยวบอลว่ะ หมดตี้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่หรอกมั้ง บ้านมาแล้ว เมื่อโอ้โหมีคน จอสั่นขนาดนี้ โอเคพี่รอดอยู่ น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนแต่จอมันสั่นอยู่เลย โอ้ยมาแล้วทุกคน โอ้ใจหายเลยเมื่อกี้พี่มาแล้ว เงียบ เราต้องออกไปช่วยเพื่อนข้างนอกกันเนี่ย อุ้ย มาแน่มาแน่ มันมาหาใคร มันมาหาใครตอนนี้ ขอโทษ พยายามอยู่ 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 เป็ดอย่าเป็ดโอ้ยใจหาย เป็ดอย่าตามมาเป็ดก็ร้อง หยาบแล้วทีเนี้ยเป็ดม้า อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนกันหมดนะลง หมดเลยเหรอเอาน้องพี่ไหมนะเหลือกูคนเดียวแล้วทีนี้ ไม่นะน้องฉันน้องฉัน หนีมันไม่พ้นหรอกแอบไม่อยู่แน่ๆตรงนี้ yes yes โอ้เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้เลยเหรอ โอ้ กูไม่ได้จะให้เกิดตรงนั้นน่ะ มาด้วยกันมาด้วยกันเร็วมาด้วยกันมา standby โอ้ ช่วยด้วย มันมาแล้วถือปืนกลมาเลยนะถือปืนกลมาเลยมันถือปืนกลมาเลย น้องเปรมน้องปาล์มน้องแปมน้องอะไรก็ตามพี่จะไปช่วยเองเองไม่ต้องห่วงนะพี่จะไปช่วยเองแน่นอน เองอยู่ตรงไหนโอเคมาช่วยกันช่วยกันไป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 เร็วเร็วเร็ว โอ้โห มันบาย จอสั่นเลยมันจอสั่นเลย มันไล่ตัวแน่เลยโอ้โหไล่ใครไล่เพื่อนไล่มา ไปแล้วตอนนี้ เอื้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้องอย่าพึ่ง โอ้ มันตามตูมาแล้ว มันตามกูมาแล้ว โอ้ย โอ้ย ร้ายกาจมันร้ายกาจมากมันเล่นน้องพี่เป็นสังคู่เลยจะไม่ใช่น้องโอ้โหหยามเลยทีนี้ มาแล้วโอ้โหดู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 มันมาแล้ว เอ้ยมาแล้ว regroup อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย พี่ว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะ พี่ว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะโอ้โหน้องพี่ เรียบร้อย ตรงนี้เรียบร้อย มาแล้ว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  มันมาแล้ว พี่ไปช่วยน้องพี่ก่อน น้องพี่อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยผ่าน yes มันเกิดรอบพิเศษ ห้ามกระโดดเหรอ ห้ามกระโดดเหรอ ตอนนี้กระโดดถูกปิดโอ้โหไม่กระโดดว้า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดไม่ได้ พี่กระโดดไม่ได้เมื่อกี้พี่กระโดดไม่ได้ <laughs> มันจำพี่จัดๆเลยเมื่อกี้ กระโดดไม่ได้ก็เหมือนโดนกินไปแล้วครึ่งตัว มันมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน เฮ้ย โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห ดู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  อย่าตามมาขอร้องอย่าตามมา มันตามมาแล้ว มันมาแน่ มันมาแน่ตอนนี้มันมาแน่เพชรวิ่งเพชรวิ่งเคสวยสวยมันมาแน่ โอเคมันเห็นพี่แล้วมันเห็นพี่แล้ว ตอนนี้มันเห็นพี่แล้วจริงๆตอนนี้มันเห็นพี่แล้วจริงอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา ไปทางอื่น โอ้โหน้องพี่เสียสละเพื่อพี่สุดยอด เองพี่จะจดจำเองในฐานะวีรบุรุษ ผู้กอบกู้ชีวิต ยังไงยังไงสิยังไงสิออกมา yes รอดมา โอ้โหมันมาแล้ว สุดๆบอกเลยว่าผู้เสียสละ โอ้โหยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้โห แยบเอื้อ โอ้โหงานหยาบแล้ว ตื่น โอ้โห พยายามที่สุดแล้ว กลับก่อน พาน้องเขาไปโดน พาน้องเขาไปโดน ฉันเกลียดมาริโอตอนนี้แหละมาริโอในฝันในวัยเด็กของฉันมาริโอในวัยเด็กของ เอาตั้ง โอ้โหมอบเลย เอื้อ มอบ เราต้องเล่นที่กว้างเราต้องเล่นที่กว้าง เฮ้ยมันไม่ได้แล้ว มันไม่เห็นเราแล้วตัวมันเห็นเราแล้วตอนนี้มันเห็นเราไหมแต่เราไม่เห็นมันแล้วตอนเนี้ยช่วยด้วยไม่นะไม่นะ โอ้มันจางลงเอ็งอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยังได้อยู่ เราชุบก่อนชุบก่อน เอ้ยเรายังอยู่ด้วยกัน มันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ อย่า ตั้งต้น ไม่นะ โอ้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 ยแมวโอ้โหโดนอีกแล้วน้องพี่ โดนอีกแล้ว ไม่ แมวพอแล้ว ทับประตู โอ้ยแมวมันหลอนจัด รอดอยู่รอดอยู่ เอ้ยพี่ยังมา พี่ยังช่วยเองได้อยู่ พี่ยังปลอดภัยมันมาแล้วไปก่อน ตัวใครตัวมัน ระวังด้วยนะมันมาแล้ว น้องพี่อย่าเสียอีกนะ โอ้โหไปแล้ว ไปไหนหมดแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวเลย yes yes เห็นไหม โอเค วิ่งก่อนตอนนี้วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเราอ้อมหลังรถครับตอนนี้ตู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 อ้าวเรียบร้อยแล้วน้องพี่ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา สวยครับสวยเราช่วยกันแบบพี่น้องไม่ทิ้งกัน โอ้โหมันมาแล้ว ไปกันไป ว้า มาแล้วชี้ตูดมาชี้ตูดพี่มาเลย ตอนนี้ โอเคไปก่อนดีกว่า ช่วยก่อน น้องสุดยอดออกมาไฟตกอีกแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวทำไมจอสั่นขนาดนั้น โอ้สีโอ้โห นี่ <laughs> พี่ไปแล้วเอ็งอยู่ไหนกันเอ็งอยู่ไหนกันเอ็งอยู่ไหนกันเนี่ย พี่มาแล้วพระเอกมาแล้ว พี่ช่วยก่อนแป๊บนึงพี่พิมพ์เองพิมพ์พี่มองไม่เห็นโอเค อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมาแล้วจะรอดไหมเนี่ยเข้านี่ก่อนละกันวะ จอสั่นดิกเลย อยู่ไหนอ้า อย่าขอร้องขอร้องอย่า อย่าอะไรเราไม่เอาใจแตกหมดแล้วตอนนี้ โอ้โหโคตร jump scare ดูดิได้ไหมขอบคุณมาก มันสั่นอีกแล้วจอหยุดพักบ้างเถอะ เหนื่อยมาก ตกใจสุด ตกใจ เฮ้ย yes ถ้ามันมาแล้วเราแยกนะเราแยกจากกันนะทุกคนถ้ามันมาปุ๊บเราวิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาช่วยกันโอเคไหม <laughs> มารวมกันหมดเลยว่ะ4 คนว่ะ โอ้ มันมาเลยยิปปี้มาเฉียว เอื้อยิปปี้พี่โดนก่อนเลย โอ้หมดปี้ ล้มสองแต่ว่าตอนนี้ไม่มีตัวนั้นมีคนรออยู่สวย สวยเลยยังไม่มายังไม่มา วิ่งวิ่งนะ วิ่งนะตอนนี้วิ่งก่อน มาแล้วบนสุดบูเอื้อ ไม่เอื้อหมดเลย เอื้อ ไม่นะ อยู่ไหนนะอุ้ย คุยกันวะคุยกันวะเอาทีละคนทีละคน โอ้ยทีละคนสิ ทีละคนทีละคน เอาไม่นะน้องฟิล์ม ประตูปิดประตูล็อก หยาบแล้วประตูล็อก อีตัวเพลงลิกินพาร์คมาเจียวนะ พี่มาช่วยแล้วไปก่อน พี่มาช่วยแล้ว เอื้อ โอ้ ลาก่อนน้องพี่โอ้ยอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ยเปิดประตูก่อนเลยรอบพิเศษ ใครโกรธอ่ะ <laughs> ใครโกรธดิไอตัวดำหรือเปล่าโอ้โหไปอย่างเร็ว เฮ้ย โอ้ ใครจะรอดวะตัวเนี้ย พี่ถามจริงนะ ใครจะรอด ยังมีรอดอยู่ ใครจะรอดในตัวเนี้ย เป็นรอบที่ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ถือว่าโอ้โหระทึกขวัญฝันเสียวมากนะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้อยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกของพี่นะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ